โอ้ย
สมใจ
ผู้ใดพยานผัว
นาห้านมานี่ผู้ใดลอยผัวมาฟังลำยกมือสูงสูงแน่
มูเจ้าเนี่ยไปใส่มาใส่ผัวไปน้ำได้แม่ฮักครอบครัวคือจะข่อยได้แม่ สถาบันครอบครัวต้องมาครัวที่สุดแล้ว เอา ไปยืนยิ้มอีหยังน้องบาดเลย
มักคักบักแน่แต่มักเบาหลุดใส่อารมณ์คักแท้
เพลงมันไหล
ใส่หนาเวทีผู้ใดมักเบาหลุดน้องยกมือสูงสูงแน่
โอ้ย เบิร์ดละ
บัดนี้ผัวมูเจ้าเฮ็ดจังไหนอยู่บัดนี่
ผัวข้าเจ้า
ปา ดคันเมียข่อยเป็นนิสัยจังซี่ข่อยเตะการข้อเลยได้ข่อยสิบอกให้
ไม่ยากเด้
โอ๊ย
ผู้ใดจะไปยืนในบัทัวเตะปะนั่นเนาะเตะปุ๊บกระลบปุ๊บหลดตัวเนาะ มันบอสันแม่
หลบขยุมันบ่เตะข่อยคืน
พี่ ที่จะมาทำแบบนี้ไม่ได้มันอายผู้คน
กี่วันแล้วไม่ได้เจอกัน
นี่ คนบุรีรัมย์ลำปลายมาศเขารอพี่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
มัน
เนาะ
ต้องทำแบบไหน โอ้ยจะเป็นมาหยอกไอ้คนเบิ่งขัดเนี่ยสัตว์โอ้มือสวยๆนี่ก็เนี่ยนะครับจากคณะเจ้าภาพเพิ่นได้มาเติมเต็มความสุขหนาหานหนาเวทีนะครับบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยโอ้ตามมาจากพระพ้นใช่เลยโอ้
ขอบคุณค่ะ
มาหลายบ่ครับ ยมมองนี่ซอด
ค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจพี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องลำปลายมาศประโคนชัยหรือว่าไกลเคียง
ครับ
ก็ตามแต่โดยเฉพาะมื้อนี้ครับขอบพระคุณสำหรับทางงานเจ้าภาพที่ให้โอกาสกับแอนมาหมอบความสนุกสนานบนเวทีมาเด็กแน่แต่ว่า
มักมวล
แม่นจ้า
นะครับแล้วก็บอกให้พี่น้องเมื่อเด้ผมกันจังสิอยู่กับพี่น้องลำเป็นเรื่องเป็นนิทานให้พี่น้องฟังจนหอดสอดแจกฝากผลงานของแอนอรดีนะครับบ่ว่าสิเป็นงานซิงเกิลงาน cover ต่างๆที่ช่อง YouTube แอนอรดี Official นะเบอร์โทรติดต่อการแสดงที่มองหันพี่น้องมีงานมีงานสังสรรค์งานเลี้ยงต่างๆนะครับในรูปแบบคอนเสิร์ตสองชั่วโมงเต็มๆอรดีแบนด์ตามเบอร์โทรที่ทางเพจ
บอกขั้นเต็มในเดือนอื่นแต่ว่ากุมภา มีนาเมษานี่คือเต็มแล้วคอยกับเงินคือกัน
เต็มกระซังเด้อผมมีวันหยุดเดือนละสามมือครับ
เจ้าอ้างว่าเจ้ามีวันหยุด
เออ
คอยไปยกเลิก
หยุดมือหนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยหมอลำใจกันลอยหยุดมือหนึ่ง
โอ้ยหยุดมือนะ
เออผู้จัดการลงคิวให้คอยแล้วให้คอยไปร้องเพลงน้ำเจ้าอยู่สงขลาพุ่นน่ะ
อย่าว่าน้ำข่อยไปไปน้ำก็ได้ยายว่าเป็นยังไง
ครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆมือนี้นะครับฝากผลงานไว้กับพี่กับน้องนะครับเดี๋ยวสิ่งที่ผลงาน
ค่ะ
cover แล้วก็งานเพลงต่างๆฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนครับวันนี้ดีใจได้มีโอกาสมาหาพี่น้องอำเภอลำปาง
แมนค่ะ วันนี้ให้ฟังลำต่อ
ครับเป็นกุมารพระเอกนางเอกได้นอนน้ำกันก่อนลูกออกมาจะเป็นแอนอรดี เอาแต่ว่าคันแกล้งก้อนนี่ก็ถือว่าแล้วไป
เอาสิ มาสั่น
เอาความว่ามันเล่าล่ำถึงเมียเจ้า
ไปฮะไปแต่งหน้าโอ้คอยเกิดไม่อีกก็ได้
โอ้ย
เออคอยออกฉากนี่เราคอยเกิดไม่เมื่อยครับแอนอรดีคร
ขอบคุณค่ะ ขอับคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
บ ฟังลำต่อเนาะครับ